ก็ติดตามพอๆกับทุกคนณวันนี้นะ จุดยืนของพี่คือก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจบ ณวันนี้สิ่งที่แบบกังวลแล้วก็แบบอะไรที่สุดก็คือนึกถึงว่า นึกถึงหลานเนาะนึกถึงหลานอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ก็ติดตามพอๆกับทุกคน จริงๆสิบเอาแสนใจเมื่อไหร่ โอ้ยแม่มาถูกณวันนี้นะ จุดยืนของพี่คือก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจบ อืม คือแบบเป็นกำลังใจ ไม่ว่าทั้งแบบผู้เสียหายหรือคนที่ถูก ถูกกล่าวหาเนาะเออ อืม ณวันนี้สิ่งที่แบบกังวลแล้วก็แบบอะไรที่สุดก็คือนึกถึงว่า นึกถึงหลานเนาะนึกถึงหลานอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อืม อืม นึกถึงแค่นั้นเลยเธอ